เรียนท่านดรปัญญาหาญลำยวงอดีตรองปลัดกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬา ท่านพลตำรวจตรีธานีเกตุโลผู้บังคับการฝึกพิเศษกองบัญชาการตำรวจตระเวนชายแดน ท่านอัยการณรงค์ชัยปอพนิชกรอัยการอาวุโสชำนาญการภาคหนึ่ง
หาอยากหาช่องนะ
ท่านผู้จัดการทีมทั้งหกทีมรวมทั้งทีมออลสตาร์และทีมก่อนเวลาและท่านผู้มีเกียรติที่รักทุกท่านครับกระผมในนามของฝ่ายจัดการแข่งขันฟุตบอลการกุศลรายการ Charity All Star สองพันยี่สิบสอง ครั้งที่ ห้า และทีมฟุตบอล Charity ทั้ง แปด ทีม ต้องขอขอบพระคุณท่านประธานและท่านผู้มีเกียรติทุกท่านเป็นอย่างสูงที่ได้เสียสละเวลามาเป็นประธานและร่วมเป็นเกียรติในพิธีการเปิดการแข่งขันในครั้งนี้ ตามยุทธศาสตร์สำนักงานตำรวจแห่งชาติ สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ถึง สองพันห้าร้อยแปดสิบ ยุทธศาสตร์ที่ สาม การมีส่วนร่วมของประชาชนและนโยบายสำนักงานตำรวจแห่งชาติตามเกณฑ์การตรวจราชการแบบจเรกิจกรรมที่ สาม กำหนดให้หน่วยมีโครงการหรือกิจกรรมร่วมกับภาคส่วนราชการอื่น ค่ายนเรศวรมหาราชกองกำกับการห้ากองบังคับการฝึกพิเศษกองบัญชาการตำรวจตระเวนชายแดนเป็นศูนย์ฝึกอบรมที่มีหน้าที่สนับสนุนการฝึกสำหรับข้าราชการตำรวจภายในหน่วยและภายนอกหน่วย สถานศึกษาตามพื้นที่ตามที่ร้องขอเพื่อให้การปฏิบัติเป็นไปตามยุทธศาสตร์ดังกล่าว อีกทั้งยังเป็นการปฏิบัติตามแผนปฏิบัติการของกองบัญชาการตำรวจตระเวนชายแดนปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ซึ่งมีท่านพลตำรวจโทณัฐ สิงห์อุดมเป็นผู้บัญชาการ และสอดรับกับแผนและวัตถุประสงค์ของหน่วยงานจึงได้กำหนดให้มีโครงการเล่นกีฬารวมน้ำใจแบ่งปันให้ผู้ด้อยโอกาสทางสังคมขึ้น ซึ่งได้รับการอนุมัติให้ดำเนินการตามโครงการโดยกองบังคับการฝึกพิเศษกองบัญชาการตำรวจตระเวนชายแดนโดยมีท่านพลตำรวจตรีธานีเกตุโลมเป็นผู้บังคับการได้อนุมัติโครงการ ดังนั้นหน่วยจึงมีการประสานงานขอรับการสนับสนุนด้านสถานที่ไปยังกรมพละศึกษาซึ่งก็ได้รับความกรุณาอนุเคราะห์ให้ใช้สนามการแข่งขันจากท่านดรนิวัฒน์ ลิ้มสุขนิรันดร์อธิบดีกรมพละศึกษาซึ่งก็คงต้องขอขอบคุณมาณที่นี้ การแข่งขันฟุตบอลการกุศลรายการนี้ได้ดำเนินการจัดการแข่งขันมาแล้วสี่ครั้งในรอบสี่ปีซึ่งจะถือได้ว่าเป็นประเพณีปีละครั้งก็ว่าได้โดยทุกทีมที่เข้าร่วมในการแข่งขันมีเจตนารมณ์ร่วมกันที่จะสร้างสรรค์สังคมโดยการบริจาคทรัพย์ตามกำลังศรัทธาให้กับสถานสงเคราะห์หรือมูลนิธิ ที่ดูแลผู้พิการ หรือผู้ด้อยโอกาสทางด้านร่างกายและสติปัญญาเพื่อเป็นการแบ่งเบาภาระช่วยเหลือเยียวยาเพื่อนมนุษย์ด้วยกันให้มีคุณภาพการดำรงชีวิตที่ดีขึ้นโดยประสานความร่วมมือระหว่างฝ่ายจัดการแข่งขันกับทีมฟุตบอลที่เข้าร่วมแข่งขันซึ่งฝ่ายจัดเป็นผู้ประสานงานกับมูลนิธิรวมทั้งรับผิดชอบค่าใช้จ่ายที่ใช้ในการแข่งขันตลอดทั้งรายการ และในส่วนของทีมฟุตบอลที่ร่วมแข่งขันนั้นได้ร่วมการบริจาคให้กับมูลนิธิโดยตรงโดยไม่มีการหักค่าใช้จ่ายที่ใช้ในการจัดการแข่งขันแต่อย่างใด นอกจากนี้แล้วทีม วี ไอ พี ที่เข้าร่วมในการกิจกรรมครั้งนี้ อันได้แก่ทีมเลโต้ออลสตาร์และทีมศรัทธาออลสตาร์ ยังได้นำดาราและผู้มีชื่อเสียงในสังคมมาร่วมกันสร้างสีสันบรรยากาศในคู่เปิดสนาม พร้อมทั้งร่วมการบริจาคทรัพย์เพิ่มเติมให้กับมูลนิธิอีกส่วนหนึ่งด้วย กิจกรรมการกุศลในครั้งนี้จะเกิดขึ้นไม่ได้หากไม่รับการสนับสนุนจากกรมพละศึกษา โดยท่านดร.นิวัฒน์ อินสุทธินันท์ท่านอธิบดีกรมพละที่ได้ให้ความอนุเคราะห์สถานที่จัดกิจกรรมตามที่ได้กล่าวแล้วข้างต้น รวมทั้งผู้จัดการทีมทั้งแปดทีมอันประกอบด้วย พลตรีรัฐพล ทูปประสงค์ ผู้จัดการทีมเพื่อนในพล นายกันละพีพลาศรีรุ่งโรจน์ผู้จัดการทีมบูเรมอน นายกดิลกโพเกิดผู้จัดการทีม วี ที จันทบุรี นายวงศกรละลาภาวาผู้จัดการทีมเจ้าท่า เอฟซี นายคัคนันท์ธรรมทันตา ผู้จัดการทีม วี ที ธรรมศาสตร์ นายวิชัยชุมพลผู้จัดการทีมศรัทธาออสตาร์ซึ่งอยู่ระหว่างการเดินทาง และพลตรีดรธนาทิพย์สว่างแสงผู้จัดการทีมเลโต้ออลสตาร์ สองพันยี่สิบสอง ซึ่งฝ่ายจัดการแข่งขันต้องขอขอบคุณท่านเป็นอย่างสูงไว้ณที่นี้ บัดนี้ได้เวลาสมควรแล้วก็ผมใคร่ขอเรียนเชิญท่านดรปัญญาหาญลำยวง อดีตรองปลัดกระทรวงท่องเที่ยวและกีฬาได้กรุณากล่าวเปิดการแข่งขันฟุตบอลการกุศลรายการ
ฟุตบอลการกุศลรายการ Charity All Star สอง
Charity All Star สองพันยี่สิบสอง ครั้งที่ ห้า พร้อมทั้งมอบโอวาทให้กับนักกีฬาเพื่อเป็นแนวทางในการแข่งขันต่อไปขอเรียนเชิญครับ